สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้เสาร์ที่ 30 ตุลาคมนะครับ ฟุตบอลมีให้ได้ลุ้นให้ได้เชียร์กันมากมาย ครบทุกลีกหลัก โดย Premier League ของอังกฤษมีถึง 7 คู่ด้วยกัน 3 ทุ่มครับมีคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับคริสตัลพาเลส แชมป์เก่าแมนซิตี้เวลานี้อยู่อันดับ 3 นะครับส่วนพาเลสของพาทริกเวียร่าอยู่อันดับที่ 15 แมนซิตี้ก็ ยังลุ้นแชมป์เต็มตัวเป็นทีมเต็ง ร่วมกับ เชลซี นะครับผลงานเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เป็นแมนซิตี้ชนะทั้งไปและกลับนะครับเยือนชนะ 2-0 เป็นเจ้าถิ่น ชนะได้ 4-0 นะครับผลงานก็ถือว่ายังสม่ำเสมอแม้ว่านัดล่าสุด ในคาราบาวคัพหรือว่าลีกคัพจะตกรอบไปแล้ว โดนจุดโทษแพ้เวสต์แฮมแต่ว่าก่อนหน้านั้น 3 นัด ชนะคู่แข่งหมดเลยนะครับทั้ง UCL แล้วก็ Premier League ชนะเบอร์ลี่ 2-0 ชนะคลับบรูจ 5-1 แล้วก็ ชนะไบรตันได้ 4-1 นะครับขณะที่ คริสตัลพาเลสเหมือนผลงานจะกระเตื้องขึ้นแต่ว่า ไม่ชนะมาถึง 5 นัด ไม่แพ้ 4 นัดที่ไม่แพ้นี่คือเสมอนะครับเพราะแต้มหายไปเยอะ เสมอ 4 นัดรัวๆเลยนะครับทีมของพาทริกเวียร่า ก็ เล่นมาถึงเวลานี้มีอยู่ 9 คะแนนจาก 9 นัดนะครับขณะที่แมนซิตี้ 9 นัดมีถึง 20 คะแนนเป็นรองเชลซีแค่ 2 แต้ม นะครับ วันนี้ เจ้าถิ่นจะไม่มีเฟรานตอเรสที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วน ผู้มาเยือนนะครับคริสตัลพาเลสจะไม่มีนาธานเฟอร์กูสันรวมทั้งเอเซ่ที่มีอาการบาดเจ็บผลงานนัดล่าสุด อย่างที่เรียนนะครับว่า แมนซิตี้นั้นตกรอบโดนจุดโทษในคาราบาวคัพส่วน คริสตัลพาเลส เสมอนะครับ เสมอกับนิวคาสเซิล 1-1 ดูคุณภาพผู้เล่น องค์ประกอบจำนวนผู้เล่นที่สามารถจะเลือกใช้งานได้แมนซิตี้เหนือกว่ายิ่งเป็นเจ้าถิ่นด้วยวันนี้ ตั้งไว้เลยครับ2ประตูแมนซิตี้ทำได้ครับแล้วก็ลุ้นประตูที่ 3 ไม่เหนือบากกว่าแรงทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่จะลุ้นแชมป์ต่อไปในการคว้า3คะแนน ทะลุครับ แมนซิตี้เอาชนะได้โดยผลต่าง3ประตูแข็งใจเชียร์ เจ้าถิ่น สำหรับทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook ที่แฟนเพจแอดดี้วีรศักดิ์รวมทั้ง LINE แอดไปที่ 888ad ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ